ใครที่อยากมาให้ผมดูแลได้นะครับ ถ้าไปแก้ที่อื่นแล้วมันไม่ถูกใจ แต่ขอผมมีเวลาหน่อย นะครับ งานค้างอยู่ที่บ้านนะครับ ผมพยายามแก้ไขให้ลูกค้าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เรื่องรอบเดินเบาต่างๆ อะไรต่างๆ ผมต้องไปลองขับลอง test นู่นนี่นั่นนะครับ คันนี้ฮุนไดคันนี้ฮุนไดซูนาต้านะครับฮุนไดซูนาต้าที่มาหาผมนะครับ คันนี้มีอาการ เดินเบาไม่ได้ ปลายท่อนี่ดังปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ เครื่องนี่ก็เขย่านะครับ เอ่อ ซี จี หกสาม แคมคู่นะครับ ฮุนไดโซนาต้าคันนี้น่าจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมดูแลให้นะครับนะของคันนี้นะฮุนได โซนาต้านะครับ แล้วก็ของคันนี้ลูกค้าสายพาน timing ขาดมาอื่นๆ ผมดูแลให้ พอใจของลูกค้าละนะครับ แล้วก็ตังในกระเป๋าของลูกค้าด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ผมดูแลให้ด้วยทุกซอกทุกมุม นะครับ ของคันนี้นะครับ ล้างห้องโครงห้องเครื่อง เลี่ยมๆนะครับ ผมคันนี้ทำเยอะเหมือนกัน แต่อาจจะไม่ได้รีวิวให้ดูนะครับ ถ้าจะดูก็ไปดูหน้าเฟซผมผมทำอัลบั้มไว้อยู่หน้าเฟซนะครับ ของคันนี้นะ นะครับ ซี เค ห้า นะครับ คันนี้ <coughs> คันนี้ก็เปิดฝาสูบเหมือนกันนะครับ แก้น้ำมันเครื่องรั่วซึมเสร็จแล้วล่ะ เดี๋ยวเหลือระบบแอร์ตัวปรับอุณหภูมิแอร์แค่นั้นเอง ผมไปลองขับลอง test ละ ไม่น่าจะมีอะไรละนะครับ ของคันนี้นะครับ แล้วก็น้ำมันเกียร์รั่วซึมต่างๆนะครับ ผมตรวจเช็คให้ละ ทำให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ผมก็ล้างห้องเครื่องให้ด้วยนะ อันนี้ แบตเตอรี่รู้สึกว่าจะจะเสื่อมแล้วด้วย จอดไว้สองสามวันแม่งแบตเตอรี่หมดนะครับ ก็ประมาณนี้คันนี้ก็ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ไม่มีรั่วแล้ว นะครับ ของคันนี้ลูกค้า ฟึ่งขับมาเมื่อ เช้า ให้ผมเปลี่ยนสายพาน ด้านหน้านะครับ สายพานคอมแอร์หรือสายพานที่ มันดังนะครับตอนสตาร์ทตอนเช้าแล้วร้องกิ๊กกิ๊กกิ๊กนะครับ สายพานไดชาร์จ ผมเปลี่ยนให้ละ สายพานไดชาร์จ สายพาน เอ่อคอมแอร์หลังจากนั้นผมก็เช็คให้ลูกค้านะครับ คุณดูนะครับ น้ำนี่ น้ำนะครับ ดูนี่ครับ มีแต่น้ำมันเครื่อง มีแต่น้ำมันเครื่องนะครับ แสดงว่าฝาสูบนี่แตกไม่แตกก็ประเก็นแลบนะครับ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องเข้าระบบน้ำนะครับคราวนี้ผมตรวจเช็คให้ลูกค้า แล้วก็มีอีกอาการนึงนะครับ ของลูกค้า ทีแรกผมปล่อยให้ลูกค้าไปกลับบ้านแล้ว แล้วบอกว่าวีมีวันหน้าค่อย เอารถมาให้ผมทำแล้วก็ลูกค้าขับกลับไป เขาบอกว่ากลับมาอีก เขาบอกว่าเครื่องสะดุด เออ เครื่องสะดุด ผมก็ไล่ดูนะครับ คอยนี่หักอยู่ คอยของลูกค้านะ ถอดดูเช็คนู่นเช็คนี่ดูหัวฉีด สองนะครับสองกับสามเนี่ยไม่ยกนะครับ นึกผมนึกว่าเซนเซอร์ cam ไม่ใช่นะครับเซนเซอร์ cam แล้วผมก็ลองขับ แล้วก็ไปให้ลูกค้าขับ ลูกค้าก็บอกว่าเป็นเหมือนเดิมสองรอบผมปล่อยลูกค้าไป ใช่ไหมผมปล่อยลูกค้าไปสองรอบเพราะว่าอาการเนี้ย ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครั้งแรกที่มาให้ผมแค่เปลี่ยนสายพานสองเส้นนะครับเปลี่ยนสายพานสองเส้นมันก็ไม่ลูกค้าเขาไม่ซีเรียสหรอกแต่ก็บอกไว้รู้ว่าผมเปลี่ยนแค่สายพานสองเส้นแล้วก็เช็คไอ้นี่ให้เนี่ย น้ำระบบน้ำลูกค้าก็อยากให้ทำนั่นแหละนะครับผมก็เลยบอกว่าให้ใช้ไปก่อนแล้วกลับมาอาการสะดุดที่ผมบอกก็ต้องไล่นะครับ ไล่ไปไล่มานะครับหลังจากที่ลูกค้าทิ้งรถไว้ผมนะครับ คุณดูนะครับกล่อง อี ซี ยู นะครับกล่อง อี ซี ยู กับกับเซ็นเซอร์ cam เนี่ยผมลองเปลี่ยนแล้วก็เป็นเหมือนเดิมสองกับสามเนี่ยสัญญาณหัวฉีดเอ่อมันไม่ยกขณะขับขี่หรือเร่งไปแรงๆนะครับกล่อง อี ซี ยู น่าจะมีปัญหาอันนี้คือกล่อง อี ซี ยู ของผม มีสำรองไว้ลองนะอันนี้ผมได้ไปลองขับลอง test แล้วเออไม่มีนะครับคันนี้น่าจะพวก capacitor ที่อยู่ในกล่อง มันน่าจะระเบิดแล้วก็น้ำกรดมันน่าจะกัดนะครับ เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับคันนี้จบละจบจบไออาการสะดุดนะแต่ไออาการเนี้ยต้องเปิดฝาสูบนะครับเดี๋ยวดูกันคันนี้ต้องได้เปิดฝาสูบอีกนะครับจริงๆแล้วเครื่องยนต์เนี่ยผมไม่ไม่ค่อยอยากทำเลยนะมันงานมันละเอียดนะครับงานมันละเอียด แล้วก็อีกอย่างนึงจบ จบกว่าจะจบได้แต่ละคันนี้ปวดหัวนะครับ งาน ระบบเครื่องยนต์อ่ะเป็นอะไรค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ มันต้องละเอียดจริงๆนะครับกว่าจะประกอบ ให้ลูกค้าได้นะครับกว่าจะประกอบกว่าจะนู่นกว่าจะนี่กว่ามันทุกอย่างต้องเป๊ะทุกอย่างนะครับระบบน้ำต่างๆเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าเอาไปใช้น้ำมันเครื่องรั่วนู่นนี่นั่นความร้อนขึ้นโอ้โหทุกอย่างต้องเป๊ะทุกอย่างเลยเนาะเวลาประกอบต้องดูให้ดีให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสองคันนี้เปิดฝาสูบมาแล้วแล้วคันอื่นๆก็ไม่มีละโอเค ก็งานค้างก็ประมาณนี้นะครับผมใครสนใจทำรถ มาให้ผมดูแลขอมีเวลานิดนึงเดี๋ยวผมจะทำให้เนียนให้จบแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับคันนี้จบแล้วนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับคันนี้ก็เสร็จแล้ว ลูกค้ายังไม่มาเอาประมาณนี้ครับคันนี้ โอเค มาเล่าสู่กันฟังนะครับใครอยากมาให้ผมดูแลนะครับทำที่อื่นแล้วไม่ถูกใจหรือ ไม่อยากไปทำที่อื่นอยากจบที่ผมมุเอ่อรายละเอียดจริงๆแล้วมันไม่ได้แพงหรอกมันผมเก็บรายละเอียดดีเกินไปเอาง่ายๆนะครับดีเกินไปแล้วดีดีเกินไปอะไรมันก็จะ มันก็แพงอะไรบางคนก็บอกว่าโอ้โหช่างทำ สองหมื่นสามหมื่นอย่างเงี้ยมัน ผมเนาะผมเปลี่ยนให้ไม่รู้กี่ร้อยชิ้นนะ ถ้าคุณไปทำที่อื่นมันจะได้แบบนี้ไหมงานละเอียดแบบนี้ไหมนู่นนี่นั่นก็ลองคิดพิจารณาดูนะครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่รับประกันว่าผมทำให้ลูกค้าที่ ต้องจบกับผม ทุกคันนะครับอย่างคันสีดำเนี่ยอาการ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์รั่วซึมเนี่ยผมแก้ให้จนแล้วนะครับล้างห้องคงห้องเครื่องให้อย่างดีนะครับคันคันนี้ก็ล้างนะ เดี๋ยวคันนู้นเดี๋ยวก็ต้องเปิดฝาสูบเดี๋ยวก็ถ้ามีเวลามากๆก็ล้างนู่นล้างนี่เก็บเปลี่ยนสายพงสายพานทัมมิ่งให้ลูกค้าให้ดีเลย นะครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้